หลังสภาพัฒน์ค่ะประกาศตัวเลขไตรมาสสามนี้ว่า GDP ปรับตัวดีขึ้นกว่าที่คาดการไว้ แน่นอนว่าทำให้ภาครัฐและก็ภาคเอกชนเนี่ยหันมาปรับประมาณการว่าปีนี้ GDP จะปรับตัวดีขึ้น แต่ GDP ที่ยังติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเศรษฐกิจไทยกำลังดีขึ้นจริงๆหรือ ตัวเลขของทางสภาพัฒน์ออกมาแล้วค่ะว่าไตรมาสสามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ GDP หรือว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยติดลบที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าปรับตัวดีขึ้นกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้า แล้วก็ทำให้ทั้งปีนี้นะคะ สภาพัฒน์คาดการณ์ว่า GDP ปี หกสาม เนี่ยจะติดลบเหลือแค่ หกเปอร์เซ็นต์ จากก่อนหน้านี้ที่คาดว่าจะติดลบราว เจ็ดจุดสาม ถึง เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่การที่เศรษฐกิจไทยนะคะยังติดลบแต่สภาพัฒน์บอกว่าปรับตัวดีขึ้น อันนี้มีคำอธิบายค่ะ เพราะว่าทางสภาพัฒน์เนี่ยมองว่าตัวเลข GDP ไตรมาสสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรับตัวดีขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง ซึ่งไตรมาสสองเนี่ยค่ะติดลบไป สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นอกจากนี้สิ่งที่สภาพัฒน์มองว่าดีขึ้นค่ะ ก็มาจากตัวเลขการส่งออกการลงทุนเอกชน บริโภคเอกชน และเครื่องชี้เศรษฐกิจอื่นๆ ติดลบน้อยลงโดยที่มีตัวเลขเศรษฐกิจที่ยังเป็นบวกอยู่แค่สองตัวด้วยกันค่ะ คือการอุปโภคภาครัฐ และการลงทุนภาครัฐ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่วิกฤตแบบนี้รัฐเป็นแรงกระตุ้นหลักของทุกประเทศ สรุปแล้วเศรษฐกิจไทยที่ปรับตัวดีขึ้นไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นแล้ว ดังนั้นตัวเลข GDP ค่ะที่เป็นค่าเฉลี่ยของคนทั้งประเทศทำให้เราต้องกลับมาดูกันค่ะว่าคนที่มีรายได้มาก ถ้ามีมากขึ้นในช่วงวิกฤตแบบนี้ อาจจะหมายถึงคนที่ติดลบมีรายได้น้อยลงอาจจะมีมากกว่าก็ได้และประชาชนจะรับมือในวิกฤตนี้อย่างไร เศรษฐกิจไทยยังต้องชะลอตัวไปอีกพักใหญ่ค่ะ เพราะว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็มองไว้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เศรษฐกิจไทยถึงจะเริ่มฟื้นตัวอย่างชัดเจน ในขณะที่ฝั่งธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติค่ะ ประเมินว่าต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย สอง ปี เพื่อให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ กลับมาฟื้นฟูได้เหมือนกับช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ดังนั้นค่ะเศรษฐกิจไทยที่ยังแย่หมายถึงประชาชนเนี่ยจะได้รับผลกระทบในวงกว้างแน่นอนค่ะว่ามี สี่ ภาคหลักด้วยกัน ทั้งภาคการส่งออกที่หดตัว ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ยังไม่ฟื้นตัว ส่วนหนึ่งนะคะอาจจะดูได้จากการใช้ไฟฟ้ากิจการขนาดเล็กที่ยังติดลบ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องจากไตรมาสสองที่ติดลบไป สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคการท่องเที่ยวค่ะแน่นอนว่ารายได้เนี่ยหายไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สอง ไตรมาสติดต่อกันจากมาตรการการปิดประเทศ นอกจากนี้ก็มีภาคแรงงานค่ะ ที่ตอนนี้อัตราการว่างงานเนี่ยพุ่งสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี และยังมีกลุ่มที่ถึงจะมีงานทำแต่ชั่วโมงการทำงานเนี่ยน้อยลง รายได้ก็อาจจะหายไป และไม่เพียงพอกับรายจ่ายในช่วงวิกฤตแบบนี้ เลยเป็นที่มาค่ะว่าช่วงปลายปีนี้ทุกคนจะจับตามองเป็นพิเศษว่ามาตรการของภาครัฐที่ออกมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเงินเยียวยา มาตรการช่วยเหลือต่างๆ รวมถึงเงินประกันสังคมที่มีการชดเชยกำลังจะทยอยหมดไป ช่วงที่ผ่านมาค่ะภาครัฐมีมาตรการหลายด้านเพื่อต่อสู้กับโควิด สิบเก้า รวมถึงการพยุงเศรษฐกิจให้ยังไปต่อได้ ดังนั้นจะเห็นมาตรการทั้งการล็อกดาวน์ การกู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทค่ะเพื่อเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจ มาตรการการกระตุ้นการบริโภค รวมถึงมาตรการการจ้างงานเด็กจบใหม่ และเมื่อเจาะดูในรายละเอียดค่ะจะพบว่าวงเงินกู้ สี่แสนล้านบาท เฉพาะส่วนของการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะ ปัจจุบันยังมีการอนุมัติโครงการต่างๆไปแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท และมีการเบิกจ่ายเงินจริงๆ แค่ เก้าพัน ล้านบาทเท่านั้น ขณะที่มาตรการเงินเยียวยา ห้าพัน บาทค่ะ ก็มีการจ่ายแล้วก็ทยอยสิ้นสุดไปหมดแล้ว ขณะที่มาตรการกระตุ้นการบริโภคในประเทศเพื่อทดแทนรายได้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่หายไปกว่า หนึ่งจุดเก้าสาม ล้านล้านบาท เช่นโครงการเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะโคเพค่ะ คือให้คนไทยเนี่ยควักเงินในกระเป๋าออกมาใช้จ่าย ช่วยเหลือแล้วก็หมุนเวียนเศรษฐกิจกันเอง โดยภาครัฐจะช่วยออกส่วนหนึ่ง โครงการทั้งหลายนี้ค่ะอยู่ระหว่างการกระตุ้นต่อไป และยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ นอกจากนี้ค่ะก็มีมาตรการช่วยลดหย่อนภาษีสำหรับกลุ่มผู้ที่มีรายได้สูงขึ้นมาหน่อย ก็คือช็อปดีมีคืน อันนี้เป็นโครงการเก่านะคะที่ปัดฝุ่นมาจากโครงการช็อปช่วยชาติแต่โจทย์ใหญ่ของรัฐบาลค่ะ คือจะทำยังไงให้รายได้ของคนในประเทศเนี่ยกลับมาสักที และสามารถไปบริโภคหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงๆ โดยไตรมาสสี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ นักวิเคราะห์ทุกคนจับตามองกันมาก เพราะว่าถ้าไตรมาสสามเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้น แต่ไตรมาสสี่ชะลอตัวลง อาจจะทำให้ภาพทั้งปีเนี่ยดูไม่ดีเท่าไหร่ ด้านนริศสถาผลเดชาค่ะ เจ้าหน้าที่บริหารศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที เอ็ม บี หรือ ที เอ็ม บี Analytics เล่าว่าตอนนี้มาตรการของภาครัฐเนี่ยก็ออกมาหลากหลายแล้ว แต่ค่ะยังขาดมาตรการในการรักษาระดับการจ้างงาน ยกตัวอย่างนะคะ ในต่างประเทศเนี่ยรัฐบาลจะเข้าไปอุดหนุนบริษัท ด้วยการพยุงให้เอกชนเนี่ยไม่ปลดพนักงาน ตอนนี้ปัญหาก็คือแรงส่งของตลาดแรงงานเนี่ยมันหายไปทำให้การฟื้นตัวการบริโภคก็ไม่กลับมาด้วย โจทย์ใหญ่ของภาครัฐเลยอยู่ที่ว่าจะออกมาตรการแบบไหนให้กลุ่มคนที่ยังมีเงินค่ะผู้มีรายได้สูง หรือว่ากลุ่มช็อปดีมีคืนเนี่ยเขาใช้จ่ายให้มากขึ้น อยู่ที่ภาครัฐแล้วค่ะว่าจะทำมาตรการไหนให้เปรี้ยงให้ปัง และถ้ากลุ่มนี้มีการใช้จ่ายมากขึ้นเมื่อไหร่ จะทำให้เกิด multiplier effect ในเศรษฐกิจ เพราะถ้าการบริโภคไม่กลับมาการลงทุนก็ไม่มาเช่นกัน นอกจากนี้ต้องจับตามองไตรมาสสี่ค่ะว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงหรือไม่ เพราะว่าเป็นช่วง high season ของปี ขณะเดียวกันนะคะ กลุ่มคนที่ตกงานไปแล้ว สี่ถึงห้า แสนคนเนี่ยเงินชดเชยประกันสังคม หก เดือนเขากำลังจะหมดไปแล้ว สอดคล้องไปกับอมรเทพจาวลาค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานวิจัยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยที่บอกว่าไตรมาสสามนี้ GDP ดีขึ้นจากการบริโภคภาคเอกชนที่ดีเกินคาด ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจาก demand ที่อั้นไว้แต่ไตรมาสสี่เนี่ยยังน่ากังวล เพราะว่ากำลังซื้อยังชะลอตัว และคนระมัดระวังการใช้จ่าย ฝั่งคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันหรือว่ากกรค่ะ มี สาม ข้อเสนอถึงภาครัฐด้วยกัน ว่าอย่างแรกนะคะ ก็คือรัฐต้องเบิกจ่ายงบประมาณทุกภาคส่วน สอง ค่ะ ต้องมีมาตรการการเงินเพื่อช่วยเหลือธุรกิจ เอส เอ็ม อี และข้อสุดท้ายค่ะ คือภาครัฐต้องมีมาตรการในการจัดซื้อจัดจ้างสำหรับผู้ผลิตและผู้ประกอบการในประเทศศูนย์วิจัยกสิกรไทยกล่าวว่าแนวโน้มไตรมาสสี่คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะหดตัวในระดับใกล้เคียงกับไตรมาสสามคือประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เศษๆแต่ถ้าเทียบกับไตรมาสต่อไตรมาสแล้วเชื่อว่าการขยายตัวยังดีพอสมควร เนื่องจากไตรมาสสุดท้ายของปีนี้มีมาตรการกระตุ้นการบริโภคของภาครัฐเข้ามาช่วย โดยนักวิเคราะห์ทุกฝ่ายค่ะยังมองว่าความเสี่ยงและก็ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจไทย เรื่องหลักก็คือเรื่องโควิด สิบเก้า ค่ะ รวมถึงการล็อกดาวน์ในต่างประเทศ เพราะว่าอาจจะกระทบการส่งออกและก็การท่องเที่ยวของไทยและเศรษฐกิจไทยในปีหน้าค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์วิจัยแล้วก็นักวิเคราะห์ทุกที่เลยนะคะ คาดการณ์ว่า GDP ไทยจะพลิกกลับเป็นบวกได้ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าฐานต่ำในปีนี้ และตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ ปรับตัวดีขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไรอาจจะต้องใช้คำของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่บอกว่าเศรษฐกิจไทยยังมีความเปราะบาง และถ้าจะฟื้นตัวได้ต้องอาศัยการบริโภคในประเทศแน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดสถานการณ์ช็อกขึ้นเมื่อไหร่ นั่นอาจจะกลายเป็นจุดที่พิสูจน์ว่ามาตรการของรัฐที่ผ่านมา work หรือเปล่า